สวัสดีครับ อยู่กับผมNewtypeX ตอนนี้ก็อยู่ใน Gundam Breaker 2 ครับ ต่อจาก ตอนที่แล้วเราเล่น มาชินก้า Z โดยในคราวนี้เราก็ยังอยู่กันในSuper Robot อยู่นะครับ ใครที่รู้จักสายไอ้ Super Robot ก็น่าจะรู้จักตัวนี้นะครับ มันก็คือ เกตเตอร์วันนั่นเอง เกตเตอร์รุ่นแรก ๆ เลยครับ
みんなあなたを待ってますよ。
นี่ ตัวที่ผมใช้ก็ ตรงอกไม่ต้องพูดอะไรมาก ตัวเดิมครับวูซาโก้ตัวอะไรที่มันสามารถยิงจาก beam ได้ มีแต่ตัวนี้ตัวเดียว แขนผมใช้เป็น gun cannon รวมทั้งขาด้วยครับ ดูแบบ มันป้อมๆดีไง ผมเลยชอบเอามาใส่ และหัวตัวแยกแบบนี้ก็มีแค่ตัวเดียวครับ Master Gundam และ อะไรนะผ้าคลุม ผมก็ใช้ผ้าคลุม ABC ของ Crossbone นั่นเอง
2.0 では100種類を超えるガンプラが実装されています。
มา ไม่ต้องสลับสัทยาอะไรมาก ลุยต่อ
も参戦していますよ。
มาครับ ภารกิจที่ 3 อยู่ไหน นี่
グレートキャニオン攻略
โอเค คราวนี้เป็นด่านมืดด้วยนะครับ เอาไป
建造出撃準備完了です。
เสียดายที่ว่าแม่งสามารถเป็นได้แค่เกตเตอร์วันตัวเดียวนะครับ เปลี่ยนได้ก็เชียร์แล้วครับ เปลี่ยนได้นี่ก็โกงแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้ออกมาเป็นยานด้วยนะครับ ออกมาเป็นหุ่น ไป
この辺りの敵を全部やっつけちゃってください。活躍を期待してます。
มาเลยครับ โอเค มา โอ้โห นี่เกตเตอร์โทมฮอคครับ ยังใหญ่ยังใหญ่ นี่ แล้วก็มีปืนผมใช้แบบไอ้ที่ใช้ในภาคไอ้อะไรอะอวสานโลกเลยครับ แน่ ดูดีดูดี ปับ และแน่นอนว่าตอนนี้นั้น ผมก็ไม่ได้ใส่ backpack มาอยู่ดี ปับปับ โอ้ เกตเตอร์โทมฮอคมันเจ๋ง แล้วก็ นี่ ถ้าหากินเกตเตอร์ beam ดูดีปะล่ะ ดูดีปะล่ะ ปับปับแน่ ปับปับ นี่ ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆ ปืนผมใช้ของอะไรวะ ลืม น่าจะการอาร์เชอร์มั้งไอ้ปืนคู่เนี่ย ไม่การอาร์เชอร์ก็อาริออสอะ ยิงไปยิงไป มานี่ หนานะก็โดน อะไรอะไร อ๋อ มันชาร์จยิงเป็นลูกใหญ่ได้นะครับ โอ้ย ปืนกลมึง อย่าให้กูมีบูทนะมึง นี่ใช้เทคนิค ADGO ไปก่อนS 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 นี่ มึงก็ไอ้นี่จังเลย เดี๋ยวกูต้องไปเคลียร์กับไอ้ที่แม่งเล่นป้อมละ มานี่มา เดี๋ยวรอกูก่อนรอกูก่อนนี่ นี่นี่นี่ ตายไป รู้จักเปล่าแก๊งขวานซิ่งอะฮะ คนเล็กมาเทวดารู้จักเปล่านี่นี่นี่ ตกลงกูมาหัวข้อเกตเตอร์หรือว่าแก๊งขวานซิ่งกันแน่วะเนี่ย ป้าบนี่ ดูดีชาร์จชาร์จ ปิ้วปิ้ว เป้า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 เกตเตอร์บีม โอ้ครับเดี๋ยวเมื่อกี้ใส่ท่าใส่ใครวะ นี่ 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 ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆ เนี่ยอัดแม่งติงกำแพงไป ด่านต่อไปเลยครับ ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆนี่เกตเตอร์ฮอกเกตเตอร์บีม นี่ปรับ โอเค ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็มีปืนครับไม่ต้อง อะไรอ่ะ ไม่ต้อง ห่วงครับว่าไปไหนหาใครไม่ได้ หาใครไม่ได้ก็ใช้เทคนิค SS เหมือนเดิมครับจากเทคนิคจาก SDGO นี่นี่ นี่ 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 ยิงไปเรื่อยๆ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเกตเตอร์บีม ทีนี้เกตเตอร์บีมต้องสีชมพูนะครับเอาเถอะ เกมนี้ไม่มีปรับสีบีมได้นะครับ เดี๋ยวภาคใหม่ๆก็คงมีแหละ แต่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าภาค3ทำได้หรือเปล่า แต่เชื่อแน่ๆว่าภาค3แม่งแต่งให้เหมือนอะมากกว่านี้ได้แน่นอน ปรับปรับ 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 เดี๋ยวเหมือนผมจะลืมว่า เหมือนผมจะลืมไอ้ตัวข้างหลัง ยิงไปก่อน ใช่มันอยู่ข้างบนหมดเลย อีกตัวนึงอยู่ไหนเดี๋ยวรอกูโดดก่อน รอกูโดดก่อน อือหือโดนเปล่าวะโดนนี่แม่งยังไงจับวาง ไป มาบูต่อไปฮึบ ฮึบนี่นี่ ฮึบนี่
部隊が来たわ。
ฮึบนี่เทคนิค SD แม่งใช้ได้นะครับต่อให้เราอยู่ในเบรกเกอร์ก็ตาม โอ้ เคยใช้ท่านี้โดนใครบ้างวะเนี่ยเริ่มสงสัยแล้ว นึกว่าแบบจะดูดให้คน ติด เข้ามาในวงนะครับ ยิงไปเรื่อย หมดยัง กว่าจะหมดนะครับ มาแล้วอะไรเนี่ยเฮียคุชิกิ ตัวเรียกน้ำจิ้มของเรานั่นเองบูท เอาบูทไปไหนนี่ ไม่ต้องห่วงครับขวาเราแรงครับ
その調子ですよ。
ชนแม่ง อ๋อ เฮ้ยดีว่ะจัดการเสร็จ ไปด่านต่อไปเลยไม่ต้องรอตบมอนที่เหลือนะครับ ไป มาครับ ยิงยิงยิง ยิง เดี๋ยวใช้เบอร์บ้างดีกว่าเดี๋ยวเกตเตอร์น้อยใจ อือหือ ดูสกอร์พลังแก๊งขวานเส้งนี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันล่วงถูกแล้ว รีบไปดีกว่า แต่กว่าจะไปถึงเนาะกว่าจะไปถึงไม่หมดพอดี ไม่เป็นไรนี่เกตเตอร์บีมไปก่อน ปับปับ รู้สึกว่าจะมีตัวที่มันเป็น sniper อยู่ตามด่านด้วยนะครับยิงแม่งเฮ้ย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 ไม่เอาระเบิดไม่เอาระเบิด โอเคเราช้ารอไปก่อนครับ เราต้องคอยยิงตามด่านด้วยนะครับที่มันอยู่ข้างบน อย่างเช่นอย่างนี้ไง มาเข้าวงนะเข้าไปวงในแล้วก็ปั่นปั่นปั่น อึ๊บนี่ ยิงไปเรื่อย ปรับ อีกรอบนึงปั่นนี่แน่การเก่งนะงบโดนปั่นไป นี่แน่ นี่ ยิงไปเรื่อยๆครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ปั่น เกตเตอร์บีมอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา ไปไกล อย่ามายุ่งกับกู ปรับปรับปรับนี่ เฮ้ยอะไรรุดอะแขน อยู่ไหน เนี่ยมาละ หมดยัง โอเคยังมี เรื่อยๆนะครับเฮ้ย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 ไม่เอาระเบิดบอกแล้วกูเป็นคนไม่เล่นระเบิดครับ นี่แน่ทนแม่งฟันไม่โดน ปรับปรับ นี่นี่ นี่เดี๋ยวไหนเดี๋ยวเขาใช้นี้อ๋อ option พิเศษเป็นระเบิดครับ ในเรื่องมันเคยใช้ระเบิดด้วยเหรอวะนอกจากที่มันบีบเอาพลังงานในตัว มาพีชีพเล่นน่ะ ไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ มาทุกที่ที่กูเดินจริงๆ ปาบ ยิงยิงไปเรื่อยๆ Getter Beam มากันเยอะขนาดนี้จัดการเลยครับ เอานึกว่าจะเข้ามากันโถ อุตส่าห์ตั้งรอเลย เฮ้ยเดี๋ยว เอาไอ้พวกนี้ให้หมดก่อนค่อยไปฝั่งนู้น ตายสิครับ บูทนี่ SS SS นี่ปั่นทีเดียวไม่ตายว่ะ โอ้พวกมึงน่าจะตายให้หมดสักที ตายที่ว่า อะไรกันดั้มมาร์ค 2 HA ACAD ชิป เป็นชิปเอาไว้ปลดล็อกหุ่นอะไรอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้มันไม่จำเป็นแล้ว Mark 2 ผมมีครบแล้ว มาแล้วตัว Perfect Grade Mark 2 อ่ะ และแถมดูจากสีน่าจะ Mark 2 สีแท่นด้วย มา กดเบอร์สิวับ มา โอ้บีมึงก็ บีมึงขี้โมมากครับ บอกตรง ปั่นไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวปั่นครั้งเดียวจบเลยเหรออ๋อยังมันแค่นี่เข้าหมดข้าง หมดข้างจะไม่ ปั่นอีกรอบนึง เฮ้ยแสดงว่า ท่าของขวานแม่งโคตรแรงอะดิถึงปั่นไอ้ปั่น perfect grade ด่านนี้แม่งจบเลยอะ มา เรามารอลุ้นต่อตัวต่อไปตัวอะไร โอ้เพลงเซต้า แสดงว่าด่านนี้แม่งเน้นเซต้าใช่ไหม นั่นไงโผล่มาก็เป็นเซต้าด้วย มานี่ นี่ถ้าได้ข่าวว่าท่านี้เขาแรงนี่ Getter Beam อีก ปาระเบิดปาระเบิดนี่ โอ้ย ยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อย เชี่ยตรงนี้ดูตรงนี้ดูตรงนี้ดู ปาอีกรอบ ใกล้ตายละ นี่แน่ขวานสับแม่งเรียบร้อย โอ้โห ถ้าเล่นใหม่ๆแล้วพาไม่ตรงนี่ด้าด่ามากครับ โอเคแต่พอดีว่าจบเคยตกไปแล้วก็ไม่ซีเรียส มายัง โอเคจบไปกับ Getter 1 ครับแล้วเรามาลุ้นกันต่อไปว่าหุ่นตัวต่อไปที่เราจะเล่นเป็นหุ่นอะไรนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับ